สวัสดีค่ะ วันนี้ยามเย็นนะคะ คุณป้าพามา เที่ยวทุ่งนานะคะ นี่คันนารกเลยหญ้าเต็ม ตรงนั้นข้าวเริ่มออกรวงแล้วค่ะ มาฟังเสียงเขียดกันนะคะ นี่ฝนตกเยอะ น้ำขังเลยค่ะ มีปลาด้วยนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาชมทุ่งนา บางบัวทองกันนะคะ สวยค่ะ มันเสียงเขียดร้องค่ะ มีน้ำด้วยฝนตกน้ำขัง ค่ะ นี่ค่ะเสียงเขียดค่ะ สวยๆนะคะนนฟ้าค่ะ ฟ้าเป็นน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวก็ตกอีกค่ะ เมื่อกี้ตกไปครั้งแล้วค่ะ ค่ะ มาชมกันนะคะเพื่อนๆ ทุ่งนาสวยๆนะคะ นี่ค่ะ เสียงนกเสียงเขียด ธรรมชาติจริงๆค่ะ มีปลาด้วยนะคะเนี่ยมีปลาช่อนปลาหมอ ปลากระดี่ มีปู มีกบมีเขียดค่ะ มาค่ะมาค่ะ ทุ่งนาเขียวขจีนะคะ มีทั้งหญ้ามีทั้งข้าวน้ำก็ขัง ปีนี้นะคะข้าวไม่งามข้าวตายเยอะหญ้าเยอะ ตรงนั้นพอเห็นเนื้อหน่อยค่ะ ตรงนี้เนี่ยโห นี่นะคะ นานี่ถนนล้อมรอบนะคะ สวย สวยมากเลยค่ะ เสียงเขียดคุณป้าชอบฟังนะคะ มาค่ะมาค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ คุณป้าพามาชม ทุ่งนา กำลัง จะออกรวงตั้งท้องแล้วนะคะ สวยเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณผู้ที่มารับชมนะคะ